คนมีตัง podcast โดยเบียร์ธีรพัฒน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คนมีตัง podcast วันนี้อยู่กับผมเบียร์ธีรพัฒน์ นี่ก็เข้าสู่เดือนที่ 4 แล้วนะฮะสำหรับวิกฤตโควิด -19 ผมเชื่อว่าวิกฤตนี้มันส่งผลกระทบต่อทุกๆคนโดยไม่เลือกชาติศาสนา หรือว่าระดับชั้นทางสังคมนะครับ จะมากบ้างน้อยบ้างก็อยู่ที่ใครจะมีการเตรียมตัวรับมือกับมันมาก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะยังไม่จบง่ายๆนะครับ และในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นหลังจากวิกฤตจบลงแล้วเนี่ย โลกเรามักจะเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่เหมือนเดิมเสมอๆนะครับ ผมได้ไปอ่านเจอบทความหนึ่งนะครับในเพจที่ชื่อว่าเขียนไว้ให้เธอโดย คุณธนาเธียรอัจฉริยะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ท่านเขียนไว้ได้น่าสนใจเกี่ยวกับโลกหลังโควิด หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า post covid world นะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสมาเล่าให้ฟัง แล้วก็อยากจะชวน คุณผู้ฟังได้คิดกันนะครับว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหลังจาก จบ โควิด -19 ไปแล้ว คุณธนาท่านบอกว่าหลังจากที่ได้ทำงานที่บ้านหรือว่า work from home มาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มสังเกตว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างของเรานั้นเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เริ่มคุ้นชินกับมัน ขนาดไม่กี่วันเองนะครับ แล้วลองนึกภาพว่า ถ้าวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้เราได้ทดลองใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกหลายเดือน พฤติกรรมที่เริ่มคุ้นชินก็จะกลายเป็นพฤติกรรมหลักทางสังคมนะครับ และเมื่อโควิดมันหายไปแล้วเนี่ย หลายๆอย่างหลายๆวิธีการ และหลายๆเรื่องนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมแน่ๆ อาจจะมีบางเรื่องที่กลับไปเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ท่านบอกว่า หลังจากที่ท่านสังเกตได้พูดคุยได้อ่านบทความนู่นนี่นี่นั่นจากหลายๆคนหลายๆบทความ ท่านก็ลองจินตนาการประเทศไทยหลังโควิดเล่นๆว่าจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างนะครับ ทีนี้ก็ ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับ ลองคิดกันเล่นๆว่าหลังจากที่โควิดหายไปแล้วเนี่ย คุณผู้ฟังคิดว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะทำให้เราได้เห็นโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้ เพื่อเราได้เตรียมตัวกับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต คราวนี้ก็มาฟังสิ่งที่คุณธนาท่านคิดนะครับ ข้อที่ 1 ท่านคิดว่า the rise of super app นะครับ หรือว่าการเพิ่มขึ้นของ super app Super App คืออะไรก็ Super App ก็คือแอปพลิเคชันที่รวมทุกอย่างไว้ในแอปเดียวนะครับ ผู้ใช้บริการไม่ต้องกดไปไหนเลย ผมยกตัวอย่างในจีนก็จะเป็นพวก WeChat Alipay หรือว่า Grab เป็นต้นนะครับ ซึ่งก่อนโควิดนั้นเนี่ยไอ้พวก Tech Disruption พวกนี้ก็ ถาโถมเข้ามาจนทำให้ธุรกิจแทบจะปรับตัวกันไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ท่านบอกว่าท่านเคยได้ยินเจ้าของโรงแรมเครือใหญ่บน ในประเทศไทยเนี่ยบ่นเมื่อปลายปีที่แล้วว่า ตอนนี้กำลังตกเป็นทาสของแอปจองโรงแรมแบบโงหัวไม่ขึ้น ซึ่งไอแอปจองโรงแรมเนี่ยเราก็น่าจะรู้จักกันดีครับมันก็ อาจจะมีอยู่แอปเดียวนะครับคือแอป Airbnb นะครับ คือทำแทบตายได้กำไรนิดเดียวนะครับแอปโรงแรมก็เอาไปแดกหมดนะครับมันก็เอากำไรส่วนใหญ่ไปหมดนะฮะ แล้วก็ ลองคิดดูนะครับหลังโควิดเนี่ย เราก็น่าจะได้เห็นซูเปอร์แอปพวกนี้ มันมาอยู่ตรงกลางธุรกิจค้าปลีกไทยอย่างเต็มตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งส่งอาหาร หรือว่าบริการขนส่งโลจิสติกอย่างเช่นพวก Get Grab Line Man หรือว่าฝั่งขายของก็จะเป็นพวก Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ซึ่งมันเกิดจากความเคยชินของการที่เราอยู่บ้านตลอดเวลาแล้วก็เราก็เริ่มเห็นว่าการรับคนให้บริการเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นหลักหมื่นภายในไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีดราม่าเล็กๆที่เกิดขึ้นกับ Grab ก็จะทำให้เห็นความน่าสะพรึงกลัวของ Margin ในระดับ 30-35% ที่ต่อไปเนี่ย แอปพลิเคชันเหล่านี้ก็จะเรียกเก็บจากร้านค้า แล้วก็จะเข้ามาแทน Margin ของห้าง หรือว่าค่าเช่าแบบเดิมๆไปโดยปริยายนะครับ แต่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเศร้าก็คือว่า ซูเปอร์แอปเหล่านี้แทบจะไม่มีแอปไทยๆอยู่เลย ต่างจากประเทศอื่นๆรอบตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองหลังโควิด ซูเปอร์แอปเหล่านี้ก็จะสูงจน รัฐก็อาจจะไปควบคุมอะไรไม่ได้อีกนะครับเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นกับ Facebook และ Google ครับในโลกของมีเดียมาแล้วเนี่ย นี่เรายังไม่ได้พูดถึงกฎหมายแล้วว่าการเก็บภาษีที่ไม่ได้ทันการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแบบนี้นะครับ อันที่2เป็น the fall of physical location นะครับ หรือว่าการลดลงของทำเลที่ตั้งต่างๆ ก็มาจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ซื้อทุกอย่างบนมือถือนะครับใช้บริการทุกอย่างผ่านแอปก็แน่นอนนะครับว่าห้างสรรพสินค้าและก็เจ้าของ shopping mall เนี่ย จะโดนกระทบหนักๆเป็นอันดับแรกๆนะครับ ถ้าเราเห็นภาพพนักงาน Grab Line Man มุงอยู่เกินครึ่งของร้านค้าที่ทำเลดีๆก็เริ่มเข้าใจได้ว่าวิธีคิดแบบเดิมๆที่ต้องหาทำเลหัวมุม หรือว่าหา location หน้าประตูห้างมันอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าทำเลดักคนเนี่ยไม่ได้อยู่มุมตึกไม่อยู่มุมถนนอีกแล้ว แต่ว่าจะอยู่บน ทำเลบนของหน้าจอมือถือ ร้านที่มันมีแบรนด์ดังๆดีๆก็มีแค่หน้าร้านเจ๋งๆแห่งเดียวก็พอ ที่เหลือไปอยู่ชั้น3ชั้น4ในตึกร้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผู้ที่มารับของเนี่ยกลายเป็น พนักงานของ Get Grab Line Man ไปหมดแล้วหลังโควิด ส่วนห้างสรรพสินค้าหรือว่า shopping mall หรือว่า community mall เนี่ย โครงสร้างก็น่าจะเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงนะครับ ห้างส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นศูนย์อาหารเป็นโชว์รูม ร้านค้าขนาดเล็กๆขนาดกลางๆก็อาจจะค่อยๆหายไปหายไป คุณธนายังบอกอีกว่าในการทำงาน work from home แค่เดือน2เดือนนะครับ เราได้ยินหลายๆกิจการสรุปตรงกันว่าการ work from home ทำให้คนรู้ว่า คนในบริษัทมีเยอะไป อ้าวชิบหายแล้ว อันนี้ผมเติมเองนะครับคุณธนาไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ การทำงาน work from home เนี่ยทำให้พนักงาน outsource หายไป คนประชุมที่เคยเข้ามากันเป็น10คนตอนนี้เนี่ยคุยงานกัน 3-4 คนก็ทำได้ละ ความรู้สึกนี้มันจะมีผลอย่างมากเมื่อบริษัทเนี่ยกลับมาดำเนินธุรกิจอีกครั้ง แล้วก็ต้องทำตัวให้ผอมลงเพื่อจะให้แข่งขันได้อย่างน้อยก็ในช่วงฟื้นตัวหลังจากโควิดนะครับ ผลกระทบแรกๆที่มีก็คือว่าความต้องการเรื่องพื้นที่ของ Office Building ก็น่าจะลดลง ยิ่งคนคุ้นเคยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าการประชุมผ่าน Conference App มันมีประสิทธิภาพเท่าไหร่มันก็ ความจำเป็นในเรื่องพื้นที่ก็ยิ่งลดลงนะครับอันนี้ก็น่าคิดนะฮะลองคิดดีๆอันที่3เป็น the rise of machine นะครับ การเพิ่มขึ้นของเครื่องจักร คุณธนาท่านเคยเขียนบทความเรื่องนี้ไปในเพจนี้นะครับว่าโควิดเนี่ยจะเป็นตัวเร่งชั้นดีหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกเท่ๆว่า catalyst นะครับในการที่บริษัทต่างๆหันมาใช้ machine หรือเครื่องจักรกันมากขึ้นก่อนโควิดมาเยือนเนี่ยเรากำลังเจอเรื่อง Tech Disruption กันอย่างรุนแรงอยู่แล้ว คุณธนาบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่ง เขากำลังพิจารณาติดตั้งเครื่องจักรทำงานแทนคนในโรงงาน เพราะว่าปัจจุบัน เครื่องจักรเหล่านี้มีราคาถูกลงแล้วก็8เดือนก็สามารถคุ้มทุนแล้วครับแล้วก็แถมวิศวกรในไทยก็ยังซ่อมได้อีก ล่าสุดพอเกิดโควิดขึ้นเนี่ย เจ้าของท่านนี้รีบ เร่งการตัดสินใจเปลี่ยนกระบวนการผลิตทั้งหมดในโรงงาน เป็นเครื่องจักรแทนคนทั้งหมดนะครับเพราะว่า พอมีโควิดเนี่ยเขาพบความเสี่ยงที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็คือว่า ถ้าในโรงงานมีคนติดเชื้อไวรัส1คนเนี่ย เขาต้องปิดโรงงานทันที ซึ่งความเสียหายนั้นมันมหาศาลมากๆนะครับ แต่ในขณะที่เครื่องจักรไม่ติดไวรัส และไม่มีความเสี่ยงใดๆในเรื่องนี้นะครับแถมราคาก็ได้ซ่อมก็ง่าย จะเห็นว่าไวรัสโควิดเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่รุนแรงมากๆนะครับในการตัดสินใจก้าวไปสู่โรงงานไร้คนงาน นี่ยังไม่รวมไปถึงความตระหนักในเรื่องของการที่ จำเป็นจะต้องทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับซึ่ง จะนำมาสู่การเร่งของบริษัทในการทำทุกอย่างขึ้นบนคลาวด์อีกด้วยนะครับ อันที่ 4 เป็น the rise of youthless class นะครับ ผมเรียกมันว่าเป็นการเพิ่มขึ้นของคนว่างงานหรือว่าคนตกงานกันแล้วกันนะครับ ท่านบอกว่าหลังโควิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลพวงจากการที่ โรงงานเร่งเอาเครื่องจักรมาใช้ หรือว่าบริษัทมีความจำเป็นต้องทำให้ตัวเองผอมลงเพื่อเอาตัวรอดในช่วงฟื้นฟู ผสมกับเทคโนโลยี disruption ที่มาอย่างรุนแรงและก็ต่อเนื่องเนี่ย เราคงจะได้เห็นคนที่ไม่มีงานทำทั้งทางตรง แล้วก็ว่างงานแอบแฝงจำนวนมากนะครับ ยกตัวอย่างล่าสุดในสหรัฐอเมริกาครับ มีรายงานว่าอัตราการว่างงานตอนนี้ขึ้นไปถึง 20% จากเดิมที่ต่ำกว่า 5% นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 20% แล้วก็อาจจะสูงถึง 30% ในเวลาไม่ช้านี้ แล้วก็พอสถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายเนี่ย มันก็ยากที่จะกลับมาสู่สถานะเดิมได้นะครับ ซึ่ง เมืองไทยก็คงไม่ต่างกันมากแหละ ต่างกันแค่วิธีการรายงานเท่านั้นเอง สถานการณ์ที่มีคนตกงานหรือว่างงานแอบแฝงจำนวนมากนั้นเนี่ย ถ้าเป็นในยุคสงครามสมัยก่อนนะครับ พวกญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็เขาใช้วิธีการสร้างเศรษฐกิจบนแรงงานนะครับ ก็คือแล้วก็เน้นการส่งออกจนฟื้นตัวมาได้ หรือว่ารัฐบาลทั้งโลกก็มักจะใช้วิธีขุดถนน สร้างคลอง สร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน พวกนี้มันก็จะเป็นการเพิ่มการจ้างงานขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไทยๆก็ จะไหลกลับไปสู่ภาค การเกษตรกรรมนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์โควิดแล้วก็ disruption รวมถึงภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาคการเกษตรของไทยก็ไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ทันโลกจริงๆนะครับ ก็น่าคิดนะฮะอันนี้ ข้อ 5 นะครับ disruption fast forward อันนี้ผมหมายถึงเรื่องของการเดินหน้าเร็วขึ้นของ disruption นะครับ คุณธนาท่านได้กล่าวถึงคุณมาร์ค แห่งบล็อกนอนนะครับ ซึ่งคุณมาร์คนี่ก็ได้เขียนในเพจของเขาไว้ว่าโควิดเนี่ยจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเดิมค่อยๆเปลี่ยน ตอนนี้กลายเป็นเร็วขึ้นอย่างมาก คุณมาร์คเนี่ยเขายกตัวอย่างการทำงานจากบ้าน ทำ remote working การเสพคอนเทนต์บนออนไลน์สตรีมมิ่งที่มันจะมาแย่งตลาดหนังโรง homeschool หรือว่าการเรียนออนไลน์ที่ต่อไปเนี่ย มันจะเป็นมากกว่า แค่ทางเลือกหนึ่งนะครับ หรือว่าการสั่งอาหารแบบ Delivery หรือว่า e-commerce ที่จะขึ้นมาเป็นสัดส่วนสำคัญอย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนคนมากด fast forward นะครับ เหมือนเราดูวิดีโอ แล้วเรากด fast forward ปุ่ม fast forward เนี่ย ให้ประวัติศาสตร์มันเดินหน้าเร็วแบบ2เท่าครับ อะไรที่ควรพังก็พัง อะไรที่ควรเกิดก็จะเกิดหลังโควิด ไม่ต้องรออีกต่อไป อันที่ 6 จะเป็นเรื่องของ anti sharing economy นะครับ ผมขอแปลแบบตรงๆ ก็คือเป็นเรื่องของการต่อต้านเศรษฐกิจแบบแบ่งปันนะครับ อันนี้คุณธนาท่านได้กล่าวถึงคุณมารุตชุ่มขุนทศนะครับ เจ้าของ Class Cafe ซึ่งเป็นร้านกาแฟกึ่ง co-working space นะครับ ที่เติบโตอย่างรวดเร็วก่อนโควิด แล้วก็เข้าใจลึกซึ้งถึงผลกระทบที่โควิดมีต่อ sharing economy ที่กำลังเติบโตนะครับ คุณมารุตได้บอกว่าโควิดเนี่ยกำลังค่อยๆฆ่าวิถีการแชร์ทุกอย่างออกไปอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเป็น co-working space ที่ก็กลายเป็น work from home การเจอกันบน meeting app ไปแล้วตอนนี้นะครับ หรือว่า co-living space ของคอนโดที่มีพื้นที่ส่วนกลาง มีครัว มีห้องรับแขกนะครับ ก็จะทำให้เกิดคำถามมากตอนนี้ว่าหลังจากก่อนหน้านี้เดิมที่คอนโดเคยโปรโมทว่าไม่ต้องการรถส่วนตัวใช้ขนส่งสาธารณะ แต่หลังจากนี้การนั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้ารวมๆกันเนี่ย จะกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็พวกโครงการสตาร์ทอัพที่มีการแชร์รถกันเนี่ยก็จะต้องหยุดชะงักกันไปพักใหญ่แหละ คุณมรุตก็บอกอีกว่า ต่อไปพวก Space เนี่ยครับ สิ่งที่เราเรียกว่า Space เนี่ย หลังจากโควิดเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่มันหรูหรานะครับ ยิ่งรวยมาก Space ยิ่งมาก ยิ่งไกลจากคนอื่นมาก ยิ่งดู Luxury มากขึ้น โควิดเนี่ยมันจะกลับหมุนโลกกลับหัวตีลังกานะครับ เขาบอกว่ามัน disrupt แม้กระทั่ง previous disruption ผมเรียกมันว่าเป็น disrupt ใน disrupt กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ถึงจุดนี้ครับ ส่วนข้อที่ 7 เนี่ย ข้อที่ 7 ท่านบอกว่าเป็น post covid demand for new kind of leadership ก็คือโลกหลังโควิดเนี่ยจะทำให้เรามีความโหยหาผู้นำแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนก็ตามนะครับ ในวิกฤตแบบนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นตัวอย่างของผู้นำทุกรูปแบบเลย ทั้งแบบในแก้ปัญหาได้ และแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ เราจะมีภาพจำของผู้นำที่เราอยากได้ชัดเจนขึ้น ผู้นำที่เสียสละแล้วก็เอาส่วนรวมมาก่อนตัวเอง ผู้นำที่ตัดสินใจเด็ดขาด ผู้นำที่คิดรอบด้าน และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงผู้นำที่สามารถเข้าใจโลกที่เปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็ว และมีความรู้ในด้านที่ต้องรู้นะครับ สามารถพาองค์กรให้ยืดหยุ่นและปรับแผนปรับกระบวนทัศน์ใหม่หมด ได้ในยุคหลังโควิด ภาพของผู้นำในฝันจะยิ่งเด่นชัดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนานกว่านี้นะครับ คือเมื่อโควิดยืดเยื้อเนี่ย และเศรษฐกิจมันลงเหวเนี่ยรวมถึงเมื่อถึงเวลาต้องฟื้นฟูเนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างมากมายในทุกระดับในโลกนะครับ แล้วก็จะเห็นการวางมือของผู้นำจำนวนมากไม่ว่าจะ ด้วยความตระหนักรู้ได้เอง หรือว่าถูกสถานการณ์บังคับให้ทำ เหมือนในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 1997 นะครับ ที่มีลักษณะบางอย่างก็เหมือนกันกับโควิด -19 นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 8 the new normal นะครับ หรือเรียกว่าเป็นความปกติใหม่นะครับ คุณธนาได้ทิ้งท้ายบทความ นี้ด้วยโค้ดหรือว่าถ้อยคำที่ท่านได้มาจากลูกน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ย มันแสดงถึงวิธีคิดที่ดีมากๆของโลกหลังโควิดนะครับ เพราะว่าโควิดเนี่ยทำให้วิธีคิดเรื่องความสุข ความสำเร็จ ความเท่นั้นต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งโค้ดนี้มันก็คือ happiness is new rich, inner peace is the new success, health is the new wealth, kindness is new cool ผมขออนุญาตแปลแบบนี้แล้วกันนะครับว่าความสุขคือนิยามใหม่ของความรวย ความสงบภายในคือนิยามใหม่ของความสำเร็จ สุขภาพคือนิยามใหม่ของความมั่งคั่ง และความเมตตาคือนิยามใหม่ของความเท่นะครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจเขียนไว้ให้เธอโดยคุณธนาเธียรอัจฉริยะนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ